สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้ง วันนี้ผมจะมาแนะนำที่พักที่พัทยานะครับ ซึ่งห้องที่ผมไปพักในวันนี้นะครับ เป็น Ocean View แบบจัดเต็มมากๆนะครับ ซึ่งที่นี้ก็คือ D Varee Jomtien Beach Pattaya ครับ แล้วตอนนี้ผมก็มาถ่ายเก็บบรรยากาศหน้าบริเวณโรงแรมดีวารีนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าทางดีวารีสะดวกสบายมากกับการเดินเที่ยวหาดนะครับ เนื่องจากเดินข้ามถนนไปก็จะติดหาดจอมเทียนเลยครับ ส่วนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ล็อบบี้ของโรงแรมดีวารีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำเรื่องเช็คอินกันสักพักนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ถ่ายเก็บบรรยากาศบริเวณโซนล็อบบี้นะครับ เดี๋ยวเราก็รอทำเรื่องเช็คอินสักพัก ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับ วันนี้ผมจองห้อง Superior Ocean View ไปนะครับ แล้วผมก็ request ไปว่าขอ High Floor ซึ่งวันนี้เราก็ได้ชั้นที่ 19 เลยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ขึ้นลิฟต์มายังชั้นที่เราพักกันนะครับ นั่นก็คือชั้นที่ 19 เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในห้องกันนะครับ โดยห้องพักของเราในวันนี้ก็คือห้อง 1906 นะครับ เมื่อเราเปิดเข้ามาในห้องนะครับ ขวามือเราก็จะเป็นโต๊ะมินิบาร์นะครับ แล้วก็จะมีซิงค์ที่ไว้ล้างจานด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นตู้เย็นนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นทีวี เตียงนอนนะครับ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาเก็บถ่ายบรรยากาศภายในห้องน้ำนะ ซึ่งภายในห้องน้ำเขาก็จะมีแชมพู มีครีมอาบน้ำ มีโลชั่นให้เรานะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโซนเปียกนะครับ ก็คือจะเป็นอ่างแช่น้ำ แล้วก็มีฝักบัวอาบน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวตามมาดูบรรยากาศตรงโซนระเบียงห้องของเรานะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นวิวบรรยากาศจากโซนห้องของเราเลย ซึ่งบอกเลยว่าเป็น ocean view จริงๆนะครับ แบบวิวสวยมากๆนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็พามายังสระว่ายน้ำของทางดีวารีนะครับ ซึ่งสระว่ายน้ำของทางดีวารีเขาจะมี 2 โซนนะครับ ก็คือโซนชั้น 5 แล้วก็โซนชั้นล่างนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นโซนชั้น 5 นะ ก็บรรยากาศก็สบายๆนะครับ ตอนที่ผมไปก็ช่วงประมาณ 4 โมงกว่า 5 โมง แดดไม่แรงนะครับ ว่ายน้ำสบายมาก ต้องบอกเลยนะครับว่าบรรยากาศช่วงนั้นที่ผมไปคือดีจริงๆนะครับ ลมทะเลกำลังเย็นสบายครับ หลังจากที่เมื่อกี้ผมไปว่ายน้ำเสร็จแล้วก็ไปถ่ายเก็บบรรยากาศบริเวณสระว่ายน้ำแล้วตอนนี้ผมก็เดินลงมาชั้นล่างแล้วนะครับ ซึ่งมาถ่ายเก็บบรรยากาศภายในโรงแรม ซึ่งต้องบอกเลยว่าภายในโรงแรมก็บรรยากาศดีมากๆนะครับ และตอนนี้ผมก็เดินถ่ายเก็บบรรยากาศบริเวณโซนสระว่ายน้ำชั้นล่างนะครับ ซึ่งสระว่ายน้ำตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งของทางดีวารีนะครับ หลังจากเมื่อกี้ที่เราถ่ายเก็บบรรยากาศภายในโรงแรมกันแล้ว แล้วตอนนี้ผมก็เดินข้ามถนนมาแล้วนะครับ ซึ่งผมก็มาเดินถ่ายเก็บบรรยากาศบริเวณริมหาดนะ ซึ่งบอกเลยว่าวิวบรรยากาศดีมากๆนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้มาหาดจอมเทียนนานแล้วนะ ตอนนี้เขาก็จัดระเบียบชายหาดได้ถือว่าสวยงามเลยนะครับ ซึ่งทุกคนจะเห็นได้เลยนะครับว่าบริเวณชายหาดเขาน่าเดินมากๆนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็มาเดินเก็บถ่ายบรรยากาศบริเวณพื้นที่ประมงนะครับของชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายใน พื้นที่การทำประมงของเขากันครับ แล้วตอนนี้ผมก็เดินถ่ายเก็บบรรยากาศโดยรอบนะครับของพื้นที่ประมงนะครับตรงจุดนี้ ซึ่งบอกเลยว่าวิวและบรรยากาศดีมากๆนะครับ ช่วงที่ผมไปเดินตอนนั้นก็น่าจะประมาณเกือบๆ6โมงแล้วนะครับ ซึ่งอากาศกำลังดีนะครับ แล้วผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเดิมทีแต่ก่อนผมก็เคยไปเที่ยวหาดจอมเทียนเนาะแต่มันก็นานมาแล้วอะแต่ก่อนยังไม่เคยมีพื้นที่ประมงตรงนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่านะอันนี้เป็นการคิดส่วนตัวนะผมคิดว่าน่าจะเป็นหน่วยงานราชการที่เขามีการสนับสนุนการท่องเที่ยวพร้อมกับพื้นที่ของคนในชุมชนน่ะมาจัดทำขึ้นให้เป็นพื้นที่ประมงตรงเนี้ยซึ่งผมว่าถ้าเกิดเป็นอย่างที่ผมคิดอะผมว่ามันเป็นอะไรที่ไอเดียที่ดีมากๆเลยที่ว่ามีพื้นที่ชาวประมงอยู่บนชายหาดจอมเทียนอย่างเงี้ยให้คนได้เห็นวิถีชาวบ้านไปด้วยอะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมว่าเหมาะกับการมาทำการท่องเที่ยวมากๆนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าตอนนั้นที่ผมเดินถ่ายเก็บบรรยากาศคือวิวบรรยากาศคือดีมากๆลมทะเลกำลังเย็นสบายนะครับพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกอะ เป็น ภาพบรรยากาศที่ดีจริงๆนะครับเหมาะกับการมาเดินเล่นตามชายหาดใครที่ไปพักดีวารีหรือพักบริเวณโซนนั้นนะครับก็ลองมาเดินเล่นชายหาดยามเย็นนะครับแล้วก็จะได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้เลยครับบรรยากาศสวยจริงๆครับ และระหว่างที่ผมเดินเล่นเนาะผมก็มานั่งเก็บบรรยากาศวิวพระอาทิตย์ตกแล้วก็ดูคลื่นทะเลฟังเสียงลมทะเลนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีจริงๆอันนี้ก็ถ่ายเก็บบรรยากาศโดยรอบอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราเดินเล่นทะเลกันเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ผมก็พาคุณแม่มาทานอาหารมื้อเย็นที่ร้านทีเมอร์เมดนะซึ่งวันที่ผมไปคนเยอะมากๆเลยนะครับอันนี้ขนาดเป็นวันธรรมดานะแต่ว่าคนเยอะจริงๆนะครับ วิวบรรยากาศที่ร้านทีเมอร์เมดก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แล้วเราก็สั่งอาหารมา2อย่างนะครับสั่งพิซซ่ามากับยำซีฟู้ดนะครับเนื่องจากมากันแค่2คนกับคุณแม่นะครับก็เลยสั่งอาหารมาทานเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่ทานอาหารกันเสร็จแล้วนะครับผมก็กลับมาที่โรงแรมนะครับแล้วตอนนี้ผมก็เดินมาโซนระเบียงนะครับมาถ่ายวิวบรรยากาศจากโซนห้องพักของเราซึ่งอันนี้ก็เป็นวิวบรรยากาศยามค่ำนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนผมนอนเต็มอิ่มแล้วนะครับเช้านี้ผมก็ตื่นมาด้วยความสดชื่นเลยนะครับแล้วเราก็ตรงดิ่งไปตรงที่ระเบียงของเราเลยนะครับเพื่อที่จะไปเสพบรรยากาศยามเช้าแล้วก็มองวิวทะเลสวยๆนะครับซึ่งบอกเลยว่าวิวยามเช้าตรงระเบียงของเรานะถือว่าวิวบรรยากาศดีมากๆนะครับดูตามภาพเลยนะครับ แล้วช่วงเช้านะครับผมก็ใช้เวลาอยู่กับตรงโซนระเบียงสักพักเลยนะครับนั่งเสพบรรยากาศนั่งดูวิวบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ แล้วหลังจากที่เราเสพบรรยากาศตรงโซนระเบียงห้องของเราแล้วผมก็เดินมาเล่นที่หน้าชายหาดนะครับซึ่งบอกเลยว่าหน้าชายหาดตอนเช้าก็วิวดีมากๆเลยนะครับจะเห็นวิวหมอกนะครับแล้วก็ทะเลยามเช้านะครับบรรยากาศดีจริงๆครับ หลังจากที่ไปเดินเล่นบริเวณชายหาดเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ผมก็เดินกลับมายังโซนบริเวณโรงแรมแล้วซึ่งตอนนี้เราก็เดินผ่านสระว่ายน้ำนะผมก็ขอถ่ายเก็บบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโซนสระว่ายน้ำบริเวณด้านล่าง ของที่พักดีวารีนะครับ แล้วต่อไปเดี๋ยวผมพาไปทานอาหารเช้ากันนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูลายอาหารเช้าของทางดีวารีกันนะครับอันนี้ผมก็ถ่ายเก็บบรรยากาศไว้เดี๋ยวเรามาดูตามๆกันเลยครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าอาหารจากทางดีวารีนะครับก็มีให้เลือกหลากหลายอยู่นะครับ แต่ก็ ส่วนตัวก็ไม่ได้มากอะไรมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้น้อยไปนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ โซนห้องอาหารเขาก็ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็โล่งโปร่งดีนะครับ นั่งสบายครับ ทางดีวารีเขามีโซนอาหาร2ฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งที่ผมทานอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ และจุดที่ผมถ่ายนี้ก็จะเป็นโซนเบเกอรี่นะครับ แล้วก็ขนมหวานนะครับ ก็รสชาติก็โอเคนะครับ อร่อยดีครับ แล้วตอนนี้ผมก็เดินมาโซนด้านนอกนะครับ ซึ่งโซนนี้จะมีพวกก๋วยเตี๋ยวนะครับ หรือว่าพวกเกาเหลาเราสามารถสั่งได้จากจุดนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกเมนูไข่นะครับ ส่วนจุดนี้ที่ผมถ่ายน่าจะเป็นพวกเมนูฮอทดอกแล้วก็แฮมนะครับ ตอนนี้ผมพาเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งโซนนี้ก็เป็นโซนห้องอาหารของดีวารีอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถนั่งทานตรงนี้ก็ได้ หรือนั่งฝั่งที่ผมทานเมื่อกี้ก็ได้นะครับ ซึ่งอาหารลายอาหารเขาก็จะเหมือนกันเลยนะครับ หลังจากที่ผมพาเดินชมเดินดูลายอาหารของทางดีวารีนะครับ ตอนนี้อาหารที่เราตักมาก็อยู่บนโต๊ะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ทานอาหารกันแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราทานอาหารเสร็จเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนห้องนะครับ เพื่อที่จะเก็บสัมภาระเตรียมกลับนะครับ แล้วเราก็ขอมาถ่ายวิวบรรยากาศภายในระเบียงอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าวิวสวยมากๆ แล้วก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กับ BEER will go Channel แล้วใครที่อยากจะไปเที่ยวพัทยาก็ลองแวะมาพักที่นี่นะครับ